สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องวัยรุ่นกำลังสร้างตัว วันนี้เราจะมา
ตีกบ
เอ้ย
เป่ากบ
เอ้ย
พับกบ
เออ
พบกับ
เอ้ย
ถูกแล
ถูกแล้ว
้ว
สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ช่องวัยรุ่นกำลังสร้างตัวกับสวนป่าสร้างตัว EP นี้จะมา พูดคุยเรื่อง สวนไผ่ EP ที่แล้วเกี่ยวกับไผ่ซางหม่อนนะครับ ส่วนสำหรับ EP นี้ก็คือ จะเป็นEP ที่จะนำเสนอไผ่เลี้ยง ที่ ได้บอกไว้แล้วนะครับผมมาดู กอแรกนะครับ ไผ่เลี้ยงนี่ก็จะลงไว้เยอะหน่อยนะฮะไผ่เลี้ยง ลงไว้ประมาณ120ครับ ประมาณ120หรือว่า ประมาณนี้ฮะ120กอ มาดูว่าจะรอด เยอะไหม กี่เปอร์เซ็นต์จากการปลูกพร้อมกันกับไผ่ทั้งหมดนะครับผม กอแรกก็โอเค แต่ผมก็อาจจะให้ดู อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ จะให้ดูเป็น สัก20กอเป็นตัวอย่างนะฮะ สักแถวหนึ่งสัก2แถวเหมือนกัน กับ EP ที่แล้ว นะฮะก็ประมาณนี้เลย อันนี้ไผ่เลี้ยงนะครับผม ไผ่เลี้ยง กิ่งแม่มัน กิ่งแม่ของเขา เนี่ยแทงหน่อแล้วฮะ ก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวนะครับผม ก็ ใช้ระบบ น้ำหยดเหมือนกัน ครับแต่คนละหัว ซื้อไม่พร้อมกัน ก็แรกก็โอเค ครับโอ้ หญ้านี่มัน เหมือนทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเลยเนี่ย แบบแอฟริกาหรือเปล่า ตัวนี้ ไม่มีหน่อแทง ใบยังเหลือง ปุ๋ยก็ใส่นะครับ ปุ๋ยใส่แต่ว่าใบยังเหลืองอยู่ ต้องใช้เวลาที่หนึ่ง ให้รากเขาเดิน แต่ถ้าใบเขียวเมื่อไหร่เนี่ย ผมสังเกตดูว่า หน่อก็จะแทงดีนะครับแต่อันนี้เขาเริ่มเขียวแล้วแหละแต่ว่าก็ยังเหลืองอยู่ เหมือนคนขาดสารอาหารนะครับคล้ายๆกัน ไผ่ก็ขาดสารอาหารได้นะฮะ ต้องมีการใส่ปุ๋ย แต่ก็ใส่อยู่นะครับ อันนี้ก็แทงหน่อมาเหมือนกันฮะหน่อใหม่ อันนี้ลำแม่เขา อันนี้หน่อใหม่แทงมาแล้วอันนี้รอดแน่นอน เมื่อกี้ก็รอดอันนี้รอด แต่เป็นหน่อเล็กอันนี้รอด โอกาสที่จะแทงหน่อ ต่อไปมี ครับ กอนี้ ก็เขียวเริ่มใบเขียวแล้วแต่ว่ายังไม่มีหน่อนะ ยังไม่มีหน่อ แต่ก็เริ่มใบเขียวแล้ว ใบเริ่มเขียว มาลุ้นกันต่อไปครับ อีกกอหนึ่ง ใบเหลืองๆหน่อยไม่มีหน่อนะครับมี2กิ่งด้วย น่าจะช่วยกันออกนะเนี่ย แข่งกันออก จะได้ชื่นใจนะครับ ปลูกแบบว่า จะบอกว่าตามยถากรรม ก็ว่าได้ แต่ถ้าให้ จะพูดอย่างนั้นก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้ดูแลเราก็ดูแลนะครับผม แต่มันจะอาจจะไม่มีเวลาเท่าไหร่ เพราะว่า ก็มีงานประจำทำอยู่ มันก็ นานๆมาทีครับ2 อาทิตย์มาดูที แล้วแต่สะดวก นี่ยังไม่แทงครับ ลำแก่ ตัวนี้น่าจะออกยาก สังเกตนะครับลำแก่ๆแบบนี้ ออกยากแต่มันก็ไม่ตายหรอกแต่ว่าจะออกยากหน่อยแต่ถ้าออกก็น่าจะออก หน่อใหญ่นะครับเพราะว่าลำเขาใหญ่ โอ้เหนื่อย ต่อมานะครับ ตัวนี้ ดูครับ นี่ก็เหมือนกัน มาดูตัวนี้ อันนี้คือ หน่อใหม่เขานะครับผม ใบก็เริ่มเขียวหน่อใหม่ มาดูโคนต้นโคนเงาเขา เป็นยังไง อ้าวเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ เพื่อนๆ เซอร์ไพรส์อีกแล้วไหนไหนดูสิ นี่ไง นี่ หน่อใหม่ครับอันนี้ ลำแม่ อันนี้กิ่ง หน่อแรก อันนี้หน่อใหม่ครับผม อันนี้พัฒนาการเราดีมากเลย โอเค นี่ก็ชื่นใจหน่อยนะครับ ทำเวลานิดนึงโอ้ฝนก็จะตก ตื่นเต้นตื่นเต้น มาแข่งกับฝนอีก นะครับแต่ก็ อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับรอดไม่รอด มาดูด้วยกันครับผม นี่ลำแม่อยู่ข้างในครับ ลำเล็กๆนี่ลำแม่เขา อันนี้ได้สองหน่อเลยครับแทงมาพร้อมกัน อันนี้รอดแล้ว มาดูมุมกว้างๆกัน สวย สวยเลย ดูตัวนี้ เนี่ย กิ่งแม่เขา ดูหน่อมานิดเดียว นี่ก็กิ่งแม่ ดูหน่อ นิดเดียว แต่ก็น่าจะรอดครับเพราะเขาแทงหน่อ ถึงจะเป็นหน่อเล็ก เหมือนเดิมต้องใช้เวลา อันนี้ ลำสวยกิ่งสวย ที่จริงมันต้องโผล่มาตรงนี้ เนี่ย หน่อน่าจะโผล่มาตรงนี้เพราะว่าผมปลูกแบบอินเอ็นไว้ ให้มันโผล่มาอย่างนี้ปึ้งนี่ลำแม่ นี่ก็ลำแม่ แต่ไม่มี มาลุ้นกัน มาลุ้นกันต่อไป โอ้โหหญ้าก็รกเหลือเกิน ครับแนะนำว่าถ้ารกก็เพื่อนๆ ต้องใส่รองเท้าบูทนะฮะตอนนี้ผมก็ใส่รองเท้าบูทนะ นี่ โทษนะครับที่ให้ดู ก็ เผื่อแบบเข้าป่ารกๆหน่อยก็ เพื่อนๆก็ได้เตรียมนะฮะ ถ้าแบบรองเท้าแตะมา อาจจะไม่ปลอดภัยนะครับอาจจะมีงูมีอะไรได้ตะขาบ สัตว์มีพิษนะครับผม อันนี้ต้อง safety ตัวเองไว้ก่อน นะฮะ นี่ครับถ้าเราไม่มาดูมันจะมีอย่างเงี้ยเถา วันขึ้นอย่างเงี้ยเถาไม้เลื้อย คอยมาตัดออก นี่ครับ เนี่ยลำแม่ นี่ไผ่เลี้ยงนะครับ ได้มาสองกิ่งเลยสองหน่อ สีสวย มีไหมมีแทงหน่อไหม ไม่มี ได้สองหน่อแล้วก็โอเค นะครับ ต่อไป ถ้าเราไม่มีเวลาแบบ มาได้หญ้าหรือตัดหญ้านะครับก็ ใช้ ก็ทับใช้เท้าเรานี่แหละ ค่อยๆเหยียบออกไป ให้มันเป็นแบบรัศมีสักเมตรหนึ่งนะฮะ เนี่ยเหยียบออกไปจากกอเขา สามารถจะแบบให้หญ้ามันล้มอะฮะ ให้หญ้ามันล้มไม่ให้มันมา แย่งอาหารกับต้นไผ่เราเท่าไหร่ แต่ถ้าแบบปล่อยรกมากก็ บางครั้งก็ หน่อมันตายได้นะครับ เนี่ยหน่อนี้ แทงขึ้นมา นี่ครับเรียนรู้ไปด้วยกันเลย แทงขึ้นมาแต่ตาย แต่เดาว่าน่าจะเป็นเพราะเนี่ยที่ผมบอกหญ้า สูงเกินไปอะไรเงี้ย หน่ออาจจะตายได้ เพราะหญ้ามันท่วม นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูบ่อยๆ เอาหญ้าออก แต่ก็แทงหน่อมา อันนี้หน่อแรก มีลำแม่ รอด โอ้โหจะไปยังไงเนี่ย จะไปยังไงจะไปยังไง นี่ อันนี้ก็ กิ่งใหญ่ แต่ก็ยังไม่มีหน่อนะครับ ไม่มีหน่อ แต่เหมือนจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นตัวนี้หน่อ น่าจะใช่ เนี่ย หน่อเล็ก อันนี้ไม่ใช่หน่อนี่ไง ตอนแรกคิดว่าไม่มี โอ้โห นี่ฮะนี่เดี๋ยว พอนะครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อย นี่ไง ใครบอกไม่มีนี่ไง แล้วก็เขี่ยวก่อน นี่ รอดแล้วรอดแล้ว นี่ ไม่น่าใช่หน่อครับตรงนี้น่าจะเป็นแขนง แต่ตัวนี้โอเคไม่เป็นไรได้หน่อหนึ่งละ ถ้าตัวนี้ขึ้นมาไม่ตายนะ รอด 1,000,000% เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นตาหน่ออยู่แล้วนะครับ โอเค โอ้โหนึกว่าจะไม่รอด อันนี้ยิ่งเซอร์ไพรส์ ดูสิ ดู นี่ มีแค่ตัวนี้ กิ่งเล็กๆแต่ที่นี่ตายละกิ่งแม่ แต่รอดเฉย ดูสิ เพื่อนๆ เพิ่งขึ้นมาเพราะว่าครั้งที่แล้วก็ แวะมาดูแต่ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับจำได้ว่ากอนี้มันยังไม่ขึ้นเนี่ยเพิ่งขึ้นใหม่ เนี่ยขาวๆเลย เนี่ยขึ้นมาปื๊ด เนี่ยยอดแค่นี้แต่ว่าเพิ่งขึ้นใหม่ครับ เพราะครั้งที่แล้วมา ยังไม่เห็นขึ้น โอ้โหตรงนี้ชื่นใจเลย ต่อมา ตอนนั้นที่ปลูก ที่ลงกอนี้จำได้เลย มันเป็นกิ่งที่แบบเหมือนจะตายแหละไม่ตายแหละก็เลย เอียงไว้เผื่อมันรอด แต่ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ให้ลองดู เนี่ยกะว่าจะให้มันขึ้นตรงนี้เนาะ ยังไม่ขึ้นเลย แต่ใบเขาเริ่มเขียวแล้ว มีโอกาสครับมีโอกาส พัฒนา ไปได้ แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยสังเกตเลยใบเขียวใช่ไหมครับ เพื่อนๆดูนะ ใบเขียวๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับสังเกตเลย ดู มุมกว้างนะฮะ ถึงจะเล็กนะครับ อยู่แต่แจ๋ว เนี่ย เราแม่เขาเล็กๆเองนี่ แทงออกมาแล้วครับ สูงด้วย เนี่ยเปรียบเทียบไม่ได้ ไม่ตะกาแบบว่า ลำเล็กลำใหญ่เนี่ย กิ่งแม่เขาเนี่ย เทียบเป็นตะกะไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เหมือนกิ่งบางกิ่งเหมือนจะตายกลับรอดนะฮะ เทียบเป็นตะกะไม่ได้อย่างเช่นตัวนี้ก็ เล็กเหมือนกันแต่ก็ มีโอกาสรอดอยู่แต่ยังไม่มีหน่อนะครับไปเร็วๆแต่มีโอกาสนะครับมีโอกาส ปึ๊บ นี่สังเกตไหมล่ะ ผมจะเอาหญ้าออกไปประมาณสัก รัศมีสักประมาณเมตรนึงครับไม่ให้มันรกเกินไป ปุ๋ยขี้วัวก็ใส่ แต่ไม่มีการแทงหน่อเลยหรือว่ามีเราอาจจะไม่เห็น แต่มีโอกาสอยู่แล้ว เพราะยังไม่ตายรากกำลังเดิน กิ่งแม่สองกิ่ง ต้องแข่งกันออกนะ ลูกๆเอ้ย พอจะได้ชื่นใจ ตัวนี้อันนี้เป็นกอ ที่ปลูกแล้วตายอันนี้ ตายก็คือบอกตายนะฮะไม่ ได้หลอกเพื่อนๆนะครับผม แต่ตัวนี้ก็คือผมเอามาจาก นู่น ที่ตรงขอบสระ ที่ปลูกไว้ผมก็ แบ่ง ขุดเอามาขยาย พันธุ์ต่อเนี่ยยอดเริ่มออกกันไหมครับ วิธีง่ายๆ ถ้าไปซื้อใหม่ก็50 บาท70 บาทแล้วแต่ร้าน แต่เบสิกก็ประมาณ50 บาท แต่เรา คือขุดขยายเองได้เนี่ยประหยัดไปได้นะครับ อีกอย่างก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปวิ่งไปซื้อนะฮะ ครับ อันไหนพอขยายได้ก็ขยาย ด้วยตัวเองก็ประหยัดไปในตัว นะครับ นี่อันนี้ก็เพิ่งออกหน่อ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกิ่งแรก อันนี้กิ่งแรกอันนี้ลำแม่เขา กิ่งแรก คือรอดแล้วแหละ พอรอดปุ๊บแทงหน่อมา นี่คือกิ่งที่2นะครับผม เพราะว่าเขาจะช่วยกันสังเคราะห์แสงเนี่ย ใบถ้าใบเยอะๆเนี่ยโอกาส แทงหน่อมีสูงนะครับ มาดูตัวนี้ ใบไม่เยอะ เห็นไหมครับใบยังไม่เยอะ โอกาสแทงหน่อ มันก็ต้องมีน้อย มีน้อยกว่าทุกกอ ที่เขามีใบเยอะๆเพราะอะไรเพราะว่าการสังเคราะห์แสง เขาไม่ถึงเมื่อเรากินอาหารไม่ครบ5หมู่ คล้ายๆกันกับคนนี่แหละครับ ไม่มีหน่อ มาเปรียบเทียบกับกอนี้ เห็นไหมฮะมาดูตรงนี้ก่อน เปรียบเทียบกันใบเขียว พุ่มชอุ่มเขียวชอุ่มเลยเป็นพุ่ม เขาถึงมีหน่อขึ้นมาเห็นไหมครับ มีหน่อเร็ว ซึ่งปลูกพร้อมกันนะครับ ปลูกพร้อมกัน กับกอเมื่อกี้ เพิ่งแทงอาทิตย์แล้ว2 อาทิตย์ที่แล้ว มายังไม่เห็นนะครับผมจะมา2 อาทิตย์หรือว่า3 อาทิตย์อะ มาดูที เนี่ยยังไม่เจอเนี่ยเพิ่งแทงหน่อ โอ้โห สวยๆนะลำแม่เขาไม่ใหญ่นะ แต่ใบเขาเขียวชอุ่มเป็นพุ่มอย่างดี แต่ว่ารากเขาเดินดีมากนะครับ รากเดินดี มาดูตัวนี้ ก็เริ่ม แตกแขนงนะครับ แต่กิ่งแม่ตายนะครับแต่มันจะเป็นแขนงเนี่ย เป็นกิ่งแรกที่แทงหน่อแต่มันกิ่งเล็ก ใช้เวลานะครับถ้าเป็นลักษณะนี้ใช้เวลาแต่ไม่ตายหรอก แต่ต้องใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวก็ตามกันทันครับผมไม่มีปัญหา โอ้ยเหนื่อยพูดไม่ถูกพูดผิด อันนี้ก็ตายเหมือนกันผมเอามาซ่อม แต่ตัวเนี้ย ไปซื้อมาซ่อมจังหวะผ่านพอดี ผ่านร้าน เลยซื้อมาซ่อมซะเลย แต่ยังไม่ออกหน่อครับ ดูจากใบใช่ไหมใบ คือใบเขายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันเหมือนโซลาร์เซลล์อะ ถ้ามีแผง รับแสงเยอะมันก็มีไฟเยอะเหมือนกันครับ แผงน้อยก็ ไฟมันก็น้อยตามลูกก็ไม่ออกหน่อก็ไม่เกิด เหมือนกันครับผม มาดูโอ้โหเกือบโดนชน ดู โอ้โห ซื้อมาชุดเดียวกันเลย แทงหน่อขึ้นมา ดูครับเพื่อนๆสองหน่อใหญ่เลยครับ เห็นไหม พร้อมกัน ดูกิ่งแม่หน่อย กิ่งแม่ กิ่งแม่ สวยงาม พระราม 9เลย อันนี้น่าจะพระราม 8สวยงามเช่นกัน ดูครับเพื่อนๆโอ้โห ครับ ถ้าเทียบขอสรุปเลยแล้วกันนะเพื่อนครับ ก็ ก่อนอื่นเลยก็ถือว่าที่ดูมานะครับผม เดินดูคร่าวๆก็ มองแล้วก็น่าจะประมาณ 80% ของไผ่เลี้ยงนะครับผม 80% เดินดูไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะ 80% เซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ เนี่ยเพื่อนๆนี่ หน่อใหม่ครับผม อันนี้ กิ่งแรก กิ่งสองนี่กิ่งแม่ นี่หน่อใหม่มาแล้วครับเห็นไหมหน่อเนี้ย มันมาจากตัวนี้นะครับ ต่อไปก็จะมีหน่อจากตัวนี้ นะครับผม นี่ ขอโทษเพื่อนๆนะ นี่ครับ มันจะมีหน่อจากตัวนี้อีกที อ้าว พูดไปทันขาดคำ มีแล้วเพื่อนๆโอ้โห ผมไม่ได้ สาบานเลยฮะผมไม่ได้มาดูก่อนนะครับผม อันนี้เห็นไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลย เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมฮะนี่ เดี๋ยว เพื่อนๆเห็นแต่ว่าผมไม่เห็นนะครับ <laughs> เดี๋ยวอ๋อนี่ ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เหมือนตัวนี้ฮะ ที่ผมบอกอะ มาจากกิ่งนี้ มันเป็นนี้นี่มันออกมา เมื่อกี้ก็บอกเพื่อนว่ามันจะมีหน่อตัวนี้ ออกมา ผมไม่เห็นนะ แต่บอกมันที่ <laughs> นี่ครับจริงเลยเนี่ยมันออกมาจากนี่ครับ นี่ลำเนี้ยหน่อนี้นะฮะมันออกมาจาก ลำนี้ครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ4 เดือน คือถ้าบางกอบางต้นมันบางกิ่งมันตามันสวยมันดีอ่ะ มันก็จะออกเร็วเพื่อนๆส่วนตัวนี้ก็ซ่อมเหมือนกันอันนี้ตาย อันนี้ยอมรับนะฮะตายแล้วก็เอาซื้อมาซ่อมเหมือน กิ่งก่อนนั้นนี่ฮะ แต่ยังไม่ออกนะยังไม่ออกเนาะ แต่กิ่งแก่แต่ก็ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยรากกำลังเดินครับ ออกแน่นอน อาจจะใส่ปุ๋ยหน่อย นะครับเดี๋ยวก็ตัวทันกันครับผม ไม่ตายก็ถือว่า ชื่นใจแล้วครับ เพื่อนๆมาดูนี่ ถ้าเพื่อนๆเห็นต้นนี้นะครับผมจะตัดทิ้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาเรียกว่าต้นอะไร มันเป็นพืชตระกูลถั่วมันเขาเรียกต้นแคฟอยป่ะ อย่างเงี้ยปล่อยไว้เลยนะครับ ช่วยบำรุงดินมีไนโตรเจนสูง นะครับ ไปเร็วๆเลยครับเพื่อนๆไปเร็วๆนี่ กิ่งใหม่ กิ่งแรกอันนี้กิ่งสอง กิ่งแรกกิ่งสองนะครับ กิ่ง นี้ลำแม่ ไส้ในผมว่าน่าจะมีฮะแต่ว่าเอา น่าจะมีแหละเอาแบบ เดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะฮะ ก็ผมว่าน่าจะมีหน่อแหละเพราะว่าเนี่ย ขึ้นมาแล้ว คือขึ้นมาสองกิ่งอะรอดแน่นอนนะครับ บางก็อาจจะดูโคนบางก็อาจจะไม่ดูนะครับ เพราะว่าเห็นให้ดูตัวอย่างแล้ว เมื่อกี้ เซอร์ไพรส์ อันนี้ขอดูหน่อย นี่ฮะ ถ้าหญ้ามันรกนะครับเพื่อนๆ มันขึ้นมานะครับเนี่ยหนอเนี่ย เห็นไหม มองไกลๆเนี่ยขึ้นเหมือนกันแต่มันตาย มันฝ่อ คาดว่าน่าจะ ขึ้นมาตอนที่ขาดน้ำ สาเหตุที่หนึ่งนะ ผมคาดว่าน่าจะขาดน้ำ นะครับขึ้นหลังตัวนี้ พวกนี้ขึ้นมาแล้วรอด แต่ดอกเมื่อกี้น่าจะขาดน้ำหนึ่งนะครับ สอง หญ้าท่วม นะครับ แต่ที่จริงผมก็ควรจะเอาหญ้าออกแต่ว่าผมเห็นว่า สองกิ่งนี้มันขึ้นมาแล้วผมคิดว่ามันรอดแน่นอนผมก็เลยไม่ค่อย จะบอกว่าไม่สนใจก็ว่าได้ <laughs> ตัวนี้นะครับก็เลยปล่อยแต่พอออกหน่อใหม่มา ตายฝ่อไม่เป็นไร ได้สองลำ ยังไงก็รอดครับ ยังไงก็รอดแต่ก็เสียโอกาสไปหนึ่งหน่อ นะครับ ส่วนนี้ก็รอดแน่นอน 1,000,000% อยู่แล้ว สวยๆนะครับ สวยเลย มองไปไกลนะครับ นี่ก็รอด แต่ไม่ใช่ว่าจะรอดทุกกอนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ากอไหนไม่รอดนะครับ อันนี้รอด ไปเร็วๆเลย นี่รอด ไปสองลำเหมือนกัน นี่ นะครับ ตรงไหนไม่รอดนี่ไง ยังไม่มีเวลาไปซ่อม โทษนะครับ ยังไม่มีเวลาซ่อม นี่ตายของจริง นะครับ ตายคือตายบอกเพื่อนๆนะครับ ไม่ได้เอาแบบ เอ๊ะรอดทุกกอ ทำให้ดูแบบว่า ดีอ่ะปลูกไผ่ดี รอดทุกกอไม่ใช่ครับผมตายก็คือตายบอกตรง นะครับบอกตรงบอกตรง ตายคือตายรอดคือรอด เพื่อนๆจะได้รู้ไปด้วยกัน อันนี้รอด 200% นะครับ เพราะมี2แขนง แขนงก็ล้าน ครับ ตัวนี้ จะบอกว่าตาย ก็ไม่ใช่นะครับเพราะนี่ ใบ ลำยังเขียวอยู่ นี่ขาวๆนี่คือไปแล้ว ไปแล้ว แต่ว่ายังมีแขนง ลำเขียวเริ่ม แตกแขนงนะครับ เริ่มแตกแขนง ไม่ตายแหละแต่ว่า เติบโตช้า อันนี้ก็ตายครับ ขุดจากเง่าที่อยู่ ขอบสระ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ดูจากลำเนี่ย มันเขียวๆนะครับโอกาสรอด ผมว่าน่าจะ50-50 เพราะว่ายังไม่มีแขนงออกมานะครับ ตัวนี้ ขีดไปแล้วฮะ ไม่ขีดแล้ว เอาไว้ทำฟืนอย่างเดียว ต่อมา ลำสวยอยู่ แต่ยังไม่มีหน่อ ลำสวย ลำสวยแต่ไม่มีหน่อ ไม่เป็นไร มาดูอีก ก่อนนี้เป็นตัวอย่าง เห็นไหมฮะ มันไม่มีตรรกะอะไรที่ 100% นะครับ เนี่ย แทงหน่อแต่มันหน่อเล็กแต่ดูสิครับ นี่ลำแม่เขา เนี่ยตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง เนี่ย ตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่เขายังอุตส่าห์ออกมาคือเขาคงกลัวตายหรือเปล่า ก็เลยขยายพันธุ์ออกมา พอจะขยายได้มันก็เลยขยายออกมาลำเล็ก รอด แต่ช้าหน่อย นะครับ ก็ ช่วงจังหวะนี้ โอ้เหนื่อย ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับผม ช่วยกัน กด Subscribe กดติดตามนะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้ ทางช่องของเราด้วยนะครับผม ช่องวัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะครับ ก็จะได้เห็นพัฒนาการของ ต้นไผ่ของเราของสวนเรา ไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าใคร เพื่อนๆคนไหนกดก็ขอให้หล่อๆรวยๆสวยๆกันทุกคนนะครับผม ได้บุญได้กุศลกัน ทุกคนทั่วหน้านะครับ เพื่อนๆแค่เอื้อมมือไปกด subscribe ครับผมมันไม่ยากครับผม นะฮะ ช่วยๆกันนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับจะได้มี ผลงานดู ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสวยๆ ครับผม อันไหนไม่รอดก็บอกไม่รอดนะครับผม ให้รู้กันไปเลย นี่ฮะ ขึ้นมา ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้ก็ขอฝาก ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แทงหน่อมาสวยๆเลย เพราะว่าฝนมันเริ่มตั้งเขามาแล้วครับ ก็ต้อง รีบเตรียมตัวกลับ ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้า ในส่วนของไม้ป่า นะครับจะให้เพื่อนๆได้ดูอีก ใน EP ถัดไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ อยู่กับต้นไผ่สวยๆครับผม แทงหน่อออกมาสวยๆ สำหรับวันนี้ช่องวัยรุ่นกำลังสร้างตัวก็ขอ
ม้าไปก่อน
เอ้
ลาไปก่อน
เอ้
ถูกแล
ถูกแล้้ว
ว